สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางขึ้นสะพานภูมิพลครับ มากลับจากส่งลูกสาวครับพี่น้อง ก็เลยแล่นเส้นสะพานภูมิพลครับผม มาแต่ลาดกระบังครับพี่น้อง ก็เลยมาเส้นนี้ ก็มุ่งหน้าไปตากสินดาวคะนองครับพี่น้อง มาภูมิพลลงพระราม 3 ครับ แล้วก็สิขึ้นสะพานกรุงเทพฯ ลงถนนตากสินครับพี่น้อง ได้มาบรรยากาศทางนี้เห็นสะพานสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศบนสะพานสวยงามมาก มองไกลเห็นไกลครับพี่น้อง เลยถือโอกาสอัดวิดีโอ มาลงให้เบิ่งให้ชมกันครับผม ทุกๆ คนสิได้เห็นบรรยากาศบนสะพานในเมืองหลวงประเทศไทยเฮาครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเคยมาแล้วก็จินตนาการถือว่าได้มาเที่ยวนำกันครับพี่น้อง ผู้ที่บ่ทันเคยมาก็เบิ่งคลิปเบิ่งบรรยากาศในวิดีโอผมครับ ก็จินตนาการไปถือว่าได้มาเที่ยวในเมืองหลวงนำผมครับพี่น้อง <laughs> ขณะนี้กำลังขึ้นภูมิพล 1 ครับพี่น้อง ภูมิพล 2 นี่ ต้นนี้ภูมิพล 2 ครับพี่น้อง <laughs> โทษทีครับผม ขอโทษขออภัยครับ ภูมิพล 2 กำลังขึ้น ภูมิพล 2 กำลังดันขึ้นอยู่พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เอาคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ครับผม เอาแล่นเร็ว แล่น 60 70 เรื่อยๆ ครับผม ตามดากเข้าไปห่างๆ ครับ กำลังสิลงภูมิพล 2 แล้วพี่น้อง ต่อภูมิพล 1 ครับพี่น้อง สะพานหน้าซ้ายมือลงถนนสุขสวัสดิ์ครับพี่น้อง ออกซ้ายลงถนนสุขสวัสดิ์ครับผม เอาต่อไปพระราม 3 ครับพี่น้อง ยิ่งตรงข้ามสะพานภูมิพล 1 ต่อครับพี่น้อง ว่าบางหันขึ้น 2 ว่าก็ต่อ 1 ลงพระราม 3 ครับพี่น้อง บรรยากาศบนสะพานภูมิพลครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง บ่เห็นดอกเนาะ <laughs> รถมันต่ำพี่น้อง รถเก๋งมันต่ำบ่เห็น เอาเบิ่งทางหน้าครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ขณะนี้กำลังลงสะพานครับพี่น้อง ลงแล้วครับบาดนี้ ภูมิพล 1 ลงแล้วพระราม 3 ลงถนนพระราม 3ครับพี่น้อง มุ่งหน้าไปสะพานกรุงเทพต่อ ไปข้ามสะพานกรุงเทพอีกทีหนึ่งพี่น้อง จั่งสิได้วนลงถนนตากสิน บรรยากาศกันในประมาณนี้แหละครับผม กำลังโล่งครับ สวยงาม เมืองหลวงประเทศไทยเฮา สวยงามครับ ทั้งถ่ายทั้งขับ อาจจะบ่นิ่งปานใดเด้อครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ พยายามให้นิ่งที่สุดครับผม <laughs> ถนนโล่งดี แล่นทิ้งระยะอยู่ครับพี่น้อง ระหว่างถ่ายวิดีโอให้เบิ่งให้ชม บ่ได้แล่นจี้ตูดเพิ่นหรอกครับผม ย้านมันตำดากเพิ่น <laughs> แล่นทิ้งระยะครับผม เดี๋ยวไปฮอดเฮือนแล้วสิลงให้เบิ่งครับ ลงคลิปให้เบิ่งให้ชมครับผม ลงแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง มา ไฟแดงหน้าเลี้ยวซ้ายไปคลองเตยครับพี่น้อง แต่ผมสิเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่ ไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นสะพานกรุงเทพต่อครับผม สาธุประดิษฐ์ พอดีไฟเขียวรอครับผม บ่ได้จอด <laughs> ในจังหวะไฟเขียวถ่าพอดีครับผม ไปล่ะไป ทางหน้าโล่งอยู่ครับ ไปล่ะไป หน้าโล่ง ไปล่ะไป ทางหน้าโล่งอยู่ เจ้าคือบ่ไป <laughs> ข้อยแซงซ้ายเด้ เพิ่นว่าบ่ให้แซงซ้าย ข้อยก็สิแซงเด้เจ้าซ้า ถนนบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง ไปสะพานกรุงเทพต่อครับ ไฟแดง เขียวแล้วครับ เขียวแล้ว โอ้ แต่จังหวะดีเลยพี่น้อง บ่ได้รอไฟโดน ไหลมาไหลมาก็พอดี เพิ่นเขียวลัดเลยครับผม <laughs> โชคดีสองไฟแล้ว บ่ได้ติดไฟแดงพี่น้อง <laughs> วิดีโอยาวๆ ไปให้เบิ่งครับพี่น้อง อัดวิดีโอยาวๆ ไปให้เบิ่งให้ชมครับพี่น้อง บรรยากาศ แสงแดดแจ่มเลยพี่น้อง มื้อนี้แดดนะ แต่ว่ายามมื้อแลงฝนตก ยามมื้อเช้าแดดแจ่มฮ้อน ตกแลงมาฝนตกครับพี่น้องว่า คอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้อง โอ้โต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  ทางเพิ่นก่อสร้างบ่ทันแล้วพี่น้อง เพิ่นวางท่อใต้ถนน เพิ่นเลยเอาแผ่นปิดมาปิดเอา ยามมื้อคืนเพิ่นก็เปิดเฮ็ดครับพี่น้อง ยามกลางเว็นเพิ่นก็ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ปิดไว้ ก็เลยแล่นบ่เรียบพี่น้อง ก็เลยสะดุดกึกตักตัก เรื่อยๆ ยาวๆ ไปดูไปชมด้วยกันครับพี่น้อง บางหม่องก็ใส่ภาพบรรยายมานำเด้อครับ เบิ่งค่าเบิ่งเส้นทาง บ่ได้เว้านำครับพี่น้อง เว้าบ่เก่งนำนั่นล่ะครับผม อยากเฮ็ดนำเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นครับผม เฮ็ดไปตามอัตภาพเจ้าของครับ <laughs> หาเอฟซี หาพี่น้องทุกคนทุกคนเห็นใจกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ครับพี่น้อง เฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำครับพี่น้อง ขึ้นสะพานข้ามแยกครับพี่น้องว่า เดี๋ยวจะขึ้นสะพานข้ามแยกแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ